เนื่องจากนี้ค่ะในพื้นที่จังหวัดยะลาก็เหมือนกันนะคะ ซึ่งมูลนิธิหนทางสู่ความสุขค่ะ ก็ได้นำสิ่งของอุปโภคบริโภคค่ะ เพื่อเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยที่น้ำท่วมที่ตำบลท่าสาบจังหวัดยะลาค่ะ เทวัตท่าสาบนางอัมพรจันสุขพร้อมด้วยมิสเตอร์เกล็กคลิงดอนจากมูลนิธิหนทางสู่ความสุข ซึ่งเป็นองค์กรภาคเอกชนค่ะที่เขาเล็งเห็นถึงความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ จากสถานการณ์อุทกภัยน้ำป่าไหลหลากและก็ดินโคลนถล่มในห้วงของปลายเดือนธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ ก็สร้างความเสียหายต่อชีวิตแล้วก็ทรัพย์สินเป็นจำนวนมากค่ะ
ทางมูลนิธินะคะก็เลยนำสิ่งของอุปโภคบริโภคจำนวน 400 ชุดค่ะมามอบให้กับชาวบ้านหมู่ที่ 1 ตำบลท่าสาบอำเภอเมืองจังหวัดยะลานะคะซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่จำนวน 1,810 คน 499 ครัวเรือนค่ะโดยมีนางสุภัตราเนียมน้อยเลขานุการนายกเทศมนตรีตำบลท่าสาบเป็นตัวแทนกล่าวต้อนรับแล้วก็ขอบคุณที่ได้ลงพื้นที่มาให้กำลังใจรวมถึงมอบสิ่งของให้กับพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ด้วยนั่นเองนะคะ
ก็จะเห็นนะคะ จะเห็นเป็นน้ำใจของชาวต่างชาตินะพี่สมโอ
ใช่ลำพังคนไทยไม่ทิ้งกันนี่เพื่อนเขาเรียกว่าเพื่อนเขาเรียกเพื่อนมนุษย์ด้วยกันก็ยังไม่ทิ้งกันไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนเชื้อชาติไหนอยู่ประเทศไหนนะคะเห็นลำบากก็มักช่วยเหลือกันให้กำลังใจซึ่งกันและกัน
ค่ะ ใช่ ช่วยกัน ถูกต้องก็เราก็ได้เห็นรอยยิ้มของประชาชนที่เขาได้รับตรงนี้เหมือนกันนะคะ ก็คือถือว่าบางคนเนี่ยก็คือพอเดือดร้อนปุ๊บ
อืม ค่ะ
จริงหน่อยๆอยากได้คือน้ำใจจากคนอื่นได้มาช่วยกันในช่วงนี้นะคะ
ถูก เป็นธารน้ำใจส่งต่อให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้นั่นเองนะคะ
ค่ะ